สวัสดีครับเจนะ BitcoinMiner นะครับ วันนี้ก็อยู่กับเครื่องขุดอีกแล้วนะครับ วันนี้เป็นเครื่องขุดเหรียญที่เป็นเหรียญที่แปลกนิดนึงนะครับ เราเรียกเหรียญ HNS นะครับ HNS เนี่ยเป็นเหรียญที่ มีมาสักพักแล้วนะครับ แต่ว่า มีเครื่องขุดออกมาหลายรุ่นแล้วนะครับ แต่รุ่นนี้เป็นรุ่นที่แรงที่สุดนะครับ แรงที่สุดในโลกนะครับของ HNS เลยนะครับ นั่นคือ HS3 นะครับเดี๋ยวเรามาแกะกล่อง HS3 กันนะครับ ว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ มันเคยรายได้ดีมาก่อนนะครับ เพราะตัวนี้เนี่ยแรงสุดแล้วในรุ่นนะฮะ ไม่มีรุ่นไหนแรงกว่ารุ่นนี้แล้วนะครับ ใน HS3 ใน HNS นะครับ ตัวนี้มีของพร้อมส่งนะจ๊ะ นี่ก็คือเครื่องนี้เลยนะครับ ใหม่แกะกล่องนะครับ แกะให้ดูกันตรงนี้เลย ตัวนี้เป็นคู่มือนะครับ ซึ่งมันก็บอกคล้ายๆกับเครื่องอื่นๆนะครับ ก็คือ ระวังฝุ่นระวังไฟฟ้า ไฟตกนะครับ แล้วก็ ระวังแมลงนะฮะแล้วก็ ความร้อนนะครับ ความชื้นด้วย อ่ะ พอเปิดกล่องออกมานะครับ จะเห็นเครื่อง HS3 นะครับ ซึ่งน้ำหนักไม่เยอะมากนะครับ มีโฟมกันกระแทกอยู่แกะก็โฟมออกนะครับ ก็จะเจอตัวเครื่องนะครับ อยู่อย่างนี้เลยนะ ก็จะเบากว่า แต่ก็พอๆกับ S19 นะครับ เบากว่า E9 เมื่อกี้นี้ที่เราจะรีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับ คือ HS3 นั่นเองนะฮะ ถ้าตัวนี้นะครับ นี่เลยนะครับ HS3 มี power ด้านข้างเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีเขียน HS3 ด้านหน้าตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราแกะ ตัวซีลกันนะครับ เอามานะครับเป็นเครื่อง ใหม่คลิปแกะกล่องนะครับ หนักเหมือนกันนะครับ แต่ไม่หนักมาก นี่ประมาณนี้นะครับเจ้าตัว HS3 นะครับ นี่นะครับก็ เป็นรุ่นที่ขุด HNS ที่แรงที่สุดนะครับ แต่รายได้ตอนนี้นะมีการปรับตัวลงนะครับ HNS มันรายได้ราคาไม่ดีในช่วงนี้นะครับ การขุดนะครับ อ่ะตัวนี้นะครับก็ องค์ประกอบคล้ายๆกับเครื่องขุดรุ่นอื่นๆนะครับ ก็คือพัดลมหน้า2ตัว พัดลม power 3ตัว แล้วก็สายเสียบ AC 2หัวนะครับ แล้วก็มี ตัวของเสียบ SD card นะครับ 1 จุดไว้ลงเฟิร์มแวร์ IP report นะครับ ไว้ ค้นหา IP นะครับ แล้วก็ ETH ไว้เสียบสายแลนนะครับ ปุ่ม reset นะครับ ไว้สำหรับ reset ค่าเป็นค่าโรงงาน นะครับไฟ normal กับไฟ fault นะครับ ไว้แสดง status เครื่อง พัดลมด้านหลังนะครับ ก็มี 2 ตัวเหมือนกัน นี่นะฮะ มี 2 ตัวเหมือนกัน ตัวนี้นะครับ ด้านบนก็จะเขียนโลโก้ว่า HS3 Antminer นะครับ ประมาณนี้นะครับ วิธีแกะ control ก็จะแกะจากด้านหลังเหมือนกันนะครับ ด้านนี้มีน็อตอยู่รูนึงนะครับ ขันออกแล้วกดตัวสเตนเลสตรงนี้นะครับ เพื่อยกขึ้นนะครับ แล้วก็เปลี่ยน control ได้ เปลี่ยนพัดลมก็เหมือนกันนะครับ พอเปิดออกปุ๊บก็ดึงสายพัดลมออกได้นะครับ ถ้า อยากเห็นข้างในไปดูคลิปEega Pro นะครับ เราแกะให้ดูอยู่ นะ เพราะข้างในมันคล้ายๆกันนะครับ ตัวข้างในก็จะมีการ์ดทั้งหมด 3 การ์ดนะครับ ถ้าเกิด อยากดูการ์ดก็ไปดูคลิปการ์ดได้เลยข้างในการ์ดคล้ายๆกับ S9 กับ SL7 นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ตัวนี้เป็นพัดลมด้านหลังนะครับระบายอากาศเดี๋ยวเราวัดขนาดเครื่องกัน ตัวนี้นะครับ ความยาว 43 เซนนะครับ ความสูงนะครับ อยู่ที่ 26 เซนนะครับ ถ้าสูงทั้งหมด 29 เซน นะ แล้วก็ ช่องระบายอากาศด้านหลังที่ต้องเจาะนะครับ ให้เจาะขนาดนะครับ ความกว้างนะครับ อยู่ที่ 20 เซนนะครับ เจาะความกว้าง 20 เซนนะ เจาะความสูงนะครับ อยู่ที่ 25 เซนนะครับ 20 คูณ 25 นะครับ แล้วก็ วางช่องเพื่อระบายอากาศไปช่องหนึ่งกันลมย้อนกลับ นะครับ เพื่อทำให้เกิดห้องร้อนกับห้องเย็นนะครับ เพื่อทำให้ เครื่องเนี่ย มันไม่ร้อนนะครับ โอเค เครื่องก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวไว้ test กันในคลิปหน้า แต่วันนี้เรามาดูราคารายได้กันนะครับว่าตัวนี้นะครับรายได้ของเขาเท่าไหร่ นะ กินไฟเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้เราก็จะไปที่เว็บ ASIC Value นะครับ ก็เป็นเว็บที่ ใช้สำหรับ ดูรายได้แล้วก็แรงขุดนะเชื่อมต่อกับ pool ต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็มีอีกเว็บหนึ่งก็คือ What to Mine นะครับ ถ้า What to Mine มันจะไม่ได้สรุปให้นะ มันบอกรายได้ล่าสุดนะครับ แล้วก็พิมพ์หา HS3 นะครับ ตอนนี้รายได้ HS3 นะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 7 ดอลลาร์นะครับ นี่ตัว HS3 กินไฟ 2,080 วัตต์นะครับ รายได้อยู่ที่ 7 ดอลลาร์ต่อวันนะครับ ในตอนนี้นะ ค่าไฟนะครับ อยู่ที่ประมาณ 5 ดอลลาร์นะครับ ก็จะเหลือ 2.2 ดอลลาร์ต่อวันนะ 7.2 ดอลลาร์ 35 นะครับ ก็จะตกวันละ 250 นะครับ คูณด้วย 30 วันนะครับ อยู่ที่เดือนละ 7,500 นะครับ ค่าไฟนะครับ ประมาณ 5 ดอลลาร์นะครับ ก็จะอยู่ที่วันละ 175 30 วันนะครับ อยู่ที่ประมาณ 5,200 นั่นเองนะครับ ขุดแล้วนะครับ ลบกัน ลบค่าไฟ 5,250 นะครับ ลบ 5250 นะ จะตกกำไรวันละ 2,000 เดือนละ 2,310 นะครับ ราคาเครื่องนี้ 99,000 นะครับ ไม่ถึงแสนนะ เครื่องนี้นะครับ หารด้วย 2,310 นะครับ ก็จะอยู่ที่ 42 เดือนคืนทุนนะครับ ซึ่งตัวนี้มันก็จะมีขึ้นลงตามราคาเหรียญแล้วก็ค่าความยากในการขุดนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องขุด HNS ที่แรงที่สุดนะ ใครอยากได้เครื่องท็อปๆของ HNS ก็ซื้อตัวนี้ได้นะ ซึ่งมันอาจจะคืนทุนยาวนะ แต่ก็ลุ้นเหรียญขึ้นนะ เพราะว่าเหรียญที่มีขนาดเล็กเนี่ยการขึ้น 2 เท่ามันเป็นไปได้ง่ายนะ ก็ต้องลุ้นกันดูนะครับว่ารายได้จะเป็นเท่าไหร่นะครับ ราคาเครื่อง 99,000 นะฮะวันนี้ก็ลาไปแค่นี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe Jay BitcoinMiner แล้วมาดูการรีวิวการใช้งานกันว่าแรงขุดจริงๆออกมาเท่าไหร่ และวัดไฟเท่าไหร่ และวัดเสียงให้ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปแค่นี้ครับ สวัสดีครับ